สวัสดีค่ะ พี่ๆช่อง YouTube นะคะ ฟอร์ด สิริทุกท่านนะคะ วันนี้สิจะพามาชมนะคะ รถพี่พิพัฒน์ค่ะ เป็น DBL XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ใส่ชุด วายบอดี้ นะคะ แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ ยก สอง นิ้วนะคะ เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถของพี่พิพัฒน์นั่นเองค่ะ เป็น DBL XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุด วายบอดี้ นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ทำการยกมาด้วยนะคะ สอง นิ้วนะคะ ใส่หมากกันโคลงก้อนหนุนนะคะ แล้วก็ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ พิเศษคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ความโดดเด่นด้วยไฟหน้ามาแต่งนะคะ แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูทีละจุดนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยป่ะมาดูที่ตัวไฟหน้ากันบ้างนะคะ ตัวไฟหน้ามาดูที่ตัวไฟหน้านะคะ อันดับแรกเลยนะ ตัวนี้ใส่เป็นไฟหน้ามาแต่งนะคะ แบบเต็มระบบนะคะ มีไฟขีดสามขีดนะคะ ตัว daytime ไฟวิ่งด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่วงแหวนนะคะ เป็น แอล อี ดี ครอบแก้วนะคะ มาพร้อมกับตาน้ำเงินนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ขยับมาดูที่ชุด วายบอดี้ กันบ้างอ่าด้านหน้านะ ใส่เป็นชุด วายบอดี้ นะคะทำการถอดของเดิมออกทั้งหมดเลยค่ะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยใส่เป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ที่มาในเซต วายบอดี้ นะคะ เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆเลยนะคะ ตรงซื้อ Ford เอฟ ดี นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟออนสีขาวนะคะ สามจุดนะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นชายกันชนด้านล่างนะคะ ถอดของเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นชายกันชนนะคะ ที่มาในเซต วายบอดี้ นะคะ สีดำตัดเฉดขอบนะคะ สีบรอนซ์เงินตรงกลางนะคะ ตัว C นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สองฝากฝั่งเลยนะคะ นี่ด้านหน้าก็จะหล่อๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสีให้ดู นี่เลยค่ะ ขยับมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวแก้มข้างอ่าตัวแก้มข้างที่ประกบด้านหน้านะคะ ซ้ายขวานะคะ สองฝั่งนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ทำให้ตัวรถนะคะ ดูบึกบึนขึ้นมานั่นเองค่ะ เป็นเอ่อ วายบอดี้ ตีโป่งนะคะ ออกจากตัวรถประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งด้านข้างก็มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อด้วยนะคะ คิ้วล้อแบบเรียบนั่นเองค่ะ นี่เลยนะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้ทำการยกมานะคะ สองนิ้วนะคะ ใส่หมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ก้อนหนุนนะคะ แล้วส่วนแม็กยางนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นแม็กมาเวลนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ส่วนยางเนี่ยจับคู่กับยางโอตานินะคะ ซีรีส์เบอร์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ นี่เลย แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น texture นะคะ หน้าตาที่มาในเซ็ต วายบอดี้ นั่นเองค่ะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ พี่พิพัฒน์ request นะคะ อยากได้เป็นสติกเกอร์ Raptor นะคะ เป็นแถบด้านข้างนะคำว่า Raptor นะคะ แล้วก็ด้านท้ายใส่เป็นตัวหนังสือคำว่า Raptor นะคะ นี่เลย นี่แล้วก็เบ้ารองมือนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขยับมาดูที่ตัวด้านท้ายกันบ้างนะคะ วายบอดี้ นะคะ เห็นไหมคะ ความโป่งนะคะ ความโค้งของ วายบอดี้ ด้านท้ายอีกสองฝั่งนะคะ นี่เลยซ้ายขวานะคะ ประกบตัวรถนะคะ นี่เลย แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วล้อแบบเรียบ สวยงามมากนะ แล้วส่วนไฟท้ายนะคะก็ทำการถอดของเดิมออกใส่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ไฟท้ายลายเส้นสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟกระพริบนั่นเองค่ะ ตัวไฟท้ายตัวนี้นะคะ เราทำเป็นโคมดำนะคะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆงานดีมากนะคะ แล้วก็ตัวฝาครอบท้ายกระบะนะคะ นี่เลยค่ะ ฝาครอบท้ายกระบะใส่เป็นฝาครอบท้ายเว้าโลโก้ฟอร์ด ฝาครอบท้ายเว้าโลโก้ฟอร์ดนะคะ เป็นพื้นดำด้านนะคะ ตรงสูฟอร์ด FORD นะคะ สีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เราติดกล้องมองหลังเพิ่มไปให้นะคะ นี่ เป็นกล้องมองหลังตรงรุ่นนะคะ ตรงโลโก้ฟอร์ดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วนะคะ ถอยหลัง สี่ จุดนะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะคันนี้ เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะ ภายในของ DBL XLT คันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เจอจะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีเทานะคะ ตะเข็บคู่นะคะ ที่มาพร้อมกับพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass นะคะ มีมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วความเร็วตั้งความเร็วนะคะ ที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แปด นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ค่ะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ นี่เลย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนะคะ อีกหนึ่งเกียร์เป็นเกียร์ถอยค่ะ คันนี้แรงม้าเขาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ เรียกว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น DBL XLT นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันนะคะ ระบบ safety ที่มากับตัวรถก็จะเป็นระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำตัวรถนะคะ ระบบ อี เอส พี รักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ระบบออกตัวทางลาดชันค่ะ นี่น่าใช้มากๆเลยนะคะนะคะ
พี่ท่านไหน
สนใจนะคะ อยากได้รถแบบรถพี่พิพัฒน์คันนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทักเข้ามานะคะ สอบถามโปรโมชั่นออกรถกับสิได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford ป้ายแดง by สิรินะคะ หรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง นะคะ หรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ ค่ะ สิริยินยินดีบริการนะคะ ออกรถฟอร์ดแต่งรถสวยนะคะ ต้องนึกถึงสิรินะคะสำหรับวันนี้สิขอลาไปกับรถพี่พิพัฒน์คันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ